นี่
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
นี่
บอสโจแนะนำศิลปินพระเอกมาใหม่ครับ
มาลูกมา โอ้พระเอกน้อยพระเอกน้อย
ในฤดูกาลนี้ครับ
เป็นมาใหม่ๆลองเล่นร้องเล่นเต้นรำครบเครื่องน้องพราม
ไปได้มาแต่ใส่แต่ญี่ปุ่นบ่
ฮะ
มาแต่ญี่ปุ่นบ่
เอาเพิ่นมาจากเกาหลีไปดิ
เนี่ย
แมน
ไปพ่อกันที่ใส่
เอาอยู่ข้างสนามบินแม่เพิ่นไปเที่ยวมาพอดีก็เลยว่าเออสมัครกันอยู่พุ่นเลยอยู่ข้างสนามบิน
นี่จี
เกาหลีเหรอมาจากเกาหลี
อุ้งอุ้งอิงนี่สมัครอยู่หลังเวที
แมน
น้องปั๊มมี่นี่สมัครอยู่ที่สนามบิน
มาโกอินเตอร์แถวบัดนี้
อายุจะปีกว่าลูก
สวัสดีครับน้องปามีเพชรบ้านแพงครับ
ครับอายุจะ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีอย่าง ยี่สิบเจ็ด ครับพ่อ
นี่พร้อมกันเลยพร้อมกันก็พอเลย
โอ้
พ่อพ่อนะว่าแมนยี่สิบหก
ยังกันอ่ะ
หกสิบสองพ่อน่ะโตกลับเลยเหรอ
เอาจังสี่เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะ
ครับ
อยากฟังเสียงพระเอกน้อยอันนี้คือพระเอกน้อยเพราะถ้าได้เก่งปานไหนดอก
ครับผม
เออ
เข้ากับหัดพันไปหลายคนเดียวไอ้สาวน้อยมีแต่ผู้เฒ่าๆมีแต่ผู้เฒ่าๆทิวๆ
เท่าจะได้เบื้องนางเอกข่อยได้เพียงนี่แหม่
บ่เฒ่าเด้อจ้า
นั่นบ่เฒ่าเลยพี่น้องพระเอกน้อยมากหลาย
มาพิสูจน์ด้วยตาเลยค่ะ มาเห็นตกเป็นๆนะคะ
นั่น
ส่งส่งสีเท่าแน่แต่พระเอกปิ่นท่องล่ะ
หกปาก
เอาฟังเสียงพระเอกน้อยเฮา
อาเสื้ออะไรกับน้องออมแอมอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาส่งต่อน้องปามีเลยกันแล้วกันครับผม
ฝากไว้ด้วยครับน้องปามี่ดีใจนะพี่น้องในกลุ่มปิดมือนี้ครับ
หักเจ้าเด้อผู้สาวของอายคนเดียวในใจที่ยังเป็นเจ้าเสมอพรางแงหัวใจมอบไว้เพียงเธอคนดีที่ใจอยากเจอคิดฮอดเสมอเด้อผู้สาวของอายละคนที่มีความหมายก็แม่นเธอละเด้อน้องสวัสดีแฟนคลับทางไลฟ์สดด้วยนะครับเอาลูกบอลน้ำกันด้วยครับเด้อหักเด้อผู้สาวอายเอาความหักไว้ กมายมากองให้เธอทั้งใจ ได้ยินไหมว่าทั้งหัวใจ ถูกของ ให้เธอครอบครองคนนี้ที่ใจอายแค่ ความจริงแท้บ่มีมาตัวคำมัวบ่หน่อยความจริงแท้บ่มีมาตัวคำมัวบ่ไว้สำเนียงอีกอ่อยคำเบาต่อกันฮักเจ้านั้นหลายกว่าผู้ผาพบกันมาเอาเครื่องใจของอายไม่ใจซ่อนเป็นลำก่อนบ่ต่อยิ้มได้บ่ยิ้มให้ได้บ่ยิ้มให้แน่และยิ้มให้อายแน่หัวใจฮักแท้บ่ไม้บางบัดหา ลา เมื่อไกลสายตาสัญญาว่าไม่ลายใจ ปากหวาน มันคงทั้งใจ ไม่มีใครทำอายใจว่าอายวัน เชื่อใจให้กันเธอนั้นที่อายหักแท้ แพงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอ้ห่วงแพงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอ้ห่วงไหมความแม่นเจ้าคำเว้าว่าจริงอยู่พิงนิ่งจอดทางทั้งใจในความหมายจังหันมาเบาย้ำเห็นเจ้ามันใจเอาทุกอย่างงานหนักไม่บางกางหักจอยบัดโท เธอหัวใจเพื่อเธอหักเด้อผู้สาวของอายคนเป็นแรงใจส่งรอยยิ้มได้เสมอ คำจากใจบอกคิดฮอดเดิมคนนั้นคือเธอใช่แล้วที่อายไม่บอกกอดน้องทางสายตาให้ไปคอยยิ้มอ่อยอ่อยแทบมาลายบ่ลืมหักเสมออย่าเธอบอกเมื่อบ่โทรจากเถื่อให้เสือใจอายเด้อนางอาย บ่จางบ่ว่างในใจมันบ่หมายบ่มั่งให้มุนเอแพ้กันละมันเป็นว่าหุ่นเอยังกันละมันเป็นว่าหุ่นเอว่าหุ่นไอ้ว่าหุ่นว่าหุ่นแน่ใจรุ่นหักแท้เธอเด้อนางเด้อที่นอนเสมอแต่เจ้าเด้อนางเด้อที่นอนเสมอแต่เจ้า หักเด้อผู้สาวในใจ อาย ขอบคุณครั
อันนี้มาสมัครอยู่สนามบินมาสั่นผู้หนึ่งมาแต่ญี่ปุ่นผู้หนึ่งมาแต่เกาหลีพอกันเลยมาเลย
บ
กับน้องปัมมี่บ้านแพง บ่ธรรมดาบ่ธรรมดามาฟังความรู้สึกของผู้เบิ่งอยู่หน้าเวทีมาที่นี่ เออเอาพ่อใหญ่มาแต่ไส
แน่กาฬสินธุ์ครับ
เป็นจะได้ความรู้สึกบัดนี้เอามือนี้มาเบิง
บอกได้คำเดียว ว้าว
ตลอดพี่น้องเราไม่ได้อยู่ตอนซ้อมนะครับกลับมาพร้อมกันกับผู้จัดการมาเดียวนะครับความแปลกหูแปลกตาปีนี้กับปีที่แล้วเป็นยังไงพอหลอด
เกินครึ่ง เกินครึ่งกับปีที่แล้วครับ พลิกโฉมใหม่ ใครไม่ได้ดูเสียใจ บอกเลยว่ามันทะลุ ทะลุขีดจำกัดอ่ะ เออทะลุขีดจำกัด ไม่มีใครคาดคิดว่าเวทีจะออกมาแบบนี้ งานโชว์จะออกมาแบบนี้ เกินร้อยครับ
เกินคาดเพิ่นว่าแต่ว่าสิ่งที่ขอบคุณหลายๆบัดนี้นี่ผู้อยู่เบื้องหลังบัดนี้นี่นี่ที่ถามถึงครับประกาศปุ๊บสอบอกว่าไม่แล้วไม่ทันแล้วว่าสั่นว่านี่เราทีมนี้สมัครด่วนภายในมือเดียวเข้ามาเลยทีมผู้อยู่หลังที่ผู้อยู่เบื้องหลังผู้ความสวยความงามยังมีให้ตัดต่ออยู่ไม่ได้หนีไปใส่ไงความรู้สึกเป็นยังไงแน่บัดนี้นี่เอาภูมิใจซ้ำไหนภูมิใจซ้ำไหนเอา
ภูมิใจหลายอยู่ค่ะ
หายเมื่อยไปบ่ได้เหตุงาน
หายเมื่อยค่ะ
ยังมีสู่ต่อนี่คือผู้ที่เฮ็ดชุดสวยๆเฮ็ดชุดงามๆให้เฮาใส่มาประกาศปุ๊บบอกว่าเงินทองข่อยบ่หลายแต่ข่อยมีใจที่สิไปซอยว่าซั่นว่าข่อยมีกำลังแรงใจหอบเสียหอบผ้ามายังบ่ทันถามหาว่าค่าแรงได้จักบาทจักสิได้จังไดบ่ได้จังไดขอให้ทำก่อนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับส่งต่อบนเวที
วัดศิวดล
ครับ
คิดฮอดพอได้เนาะ
คิดฮอดแล้วเนาะคิดฮอดแต่เรามาจมไห้พุ่นแล้ว
ตัวมาท่านเล่าอยู่ดีเนาะ
<laughs> ท่านครับท่าน
ได้สัมผัสพอสงกรานต์ไปบ้างเป็นจังได
เล่าสิเป็นคนปากร้ายหน่อย แต่ใจดี ใจดีกับลูกน้อง ใจดีกับทุกคนครับ